สามศูนย์นะครับ แน่นอนจริงๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ The KOP Camper สาวกหงส์แดงผู้หลงใหลในธรรมชาติและการเดินทาง จะพาไปสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยมาแล้ว แต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับ สถานที่นี้เป็นที่ที่แคมเปอร์นะครับ น่าจะชอบนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างนะครับผม แล้วก็เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้เยอะ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับ พร้อมแล้วตามมาเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กด จี พี เอส นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า วัน ซี ซี นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ O N E แล้วก็ C สองตัวนะครับผม แล้วก็ไปตามทางได้เลยนะครับหลังจากผ่านสะพานมหาเจษฎาบดินทร์แล้วนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆ จะเจอทางเบี่ยงซ้ายนะครับ เพื่อที่จะตัดเข้าไปทางถนนราชพฤกษ์นะครับผม เสร็จแล้วขับไปตามทางเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ชิดขวาเพื่อที่จะเข้าไปเลนนอกนะครับผม แล้วก็ขับไปตามทางถนนราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับ ผมไม่ได้เอาเจ้าเจิดนะครับ รถสองล้อคู่ใจมา แต่วันนี้ผมขับรถยนต์มานะครับผม เพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศในการเดินทางบ้างนะครับ หลังจากขับเจ้าเจิดมาสองทริปแล้วนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนมาขับรถยนต์บ้างนะครับผมหลังจากขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะเข้ามาในซอยนะครับ ไปตาม จี พี เอส นะครับ ที่เราบอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ขับเข้ามาในซอยแล้ว ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม และแล้วเราก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ ก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ นี่ตรงต้นไม้นี่นะครับ ซ้ายมือครับผม และเราก็มาถึงแล้วที่ วัน ซี ซี Cafe นะครับ ทีนี้จะมีรถลานจอดรถอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะจอดรถได้หลายคันอยู่พอสมควรครับ แล้วเราก็เริ่มกางเต็นท์นะครับผม ตรงที่เรามาถึงเนี่ยก็ประมาณช่วงเย็นๆแล้วนะครับผม ก็เลยต้องรีบกางเต็นท์นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่มืดนะครับ ไม่งั้นถ้ามืดเนี่ยจะกางยากนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผมที่วันซีซีนะครับ อยู่แถวๆพวกถนนราชพฤกษ์ครับ จังหวัดนนทบุรีสถานที่กางเต็นท์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับผม อยู่ไม่ไกลมากนะครับ มาทางเส้นราชพฤกษ์นะครับ สถานที่ร่มรื่นมากครับ ต้นไม้เยอะนะครับ มีคาเฟ่นะครับผม สามารถมานั่งทานอาหารได้นะครับ ก็ทริปนี้นะครับ เรามาเป็นกรุ๊ปนะครับ มากันสี่คนทั้งหมดแล้ว เพื่อที่มันจะมาทำกิจกรรมแล้วก็ดูบอลนะนอกสถานที่นะครับ คืนนี้ก็มีบอลคู่ liverpool และคริสตัลพาเลซนะครับผม ก็เลยจะมาดูกันที่นี่นะครับ ก็มาทำอาหารทำอะไรกินกันด้วยนะครับผม ที่ วัน ซี ซี เนี่ยนะครับ ก็มีบริการลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็มีคาเฟ่นะครับผม รับค่าบริการกางเต็นท์นะครับ คนละ สองร้อย บาทนะครับ มี บริการไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำสะอาดนะครับผม มีบรรยากาศร่มรื่นนะครับ รายละเอียดนี่เข้าไปดูตามหน้าเว็บไซต์ และหน้า Facebook ที่ที่ผม ลงไว้ให้นะครับ ที่นี่นะครับ เขาจะจำกัดการกางเต็นท์นะครับผม คือจะไม่ให้คนแน่นเกินไปนะครับ แล้วก็จะเว้นระยะห่างไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ ให้เกิดความส่วนตัวของแต่ละเต็นท์นะครับ และผู้ที่มาใช้บริการก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่คือว่ามากางแล้วแบบคนเยอะเกินไป นะครับ แล้วก็บรรยากาศกลางค่ำคืนตอนนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีมากๆครับ เงียบนะครับ แล้วก็แต่ละเต็นท์เนี่ยคือ เสียงไม่ดังนะครับ ที่นี่คือเขาจะเข้มงวดเรื่องนี้มาก แล้วก็พอหลังสี่ทุ่มเนี่ยครับ ก็งดใช้เสียงนะครับผม เพื่อที่จะให้ เป็นการลดการรบกวนเต็นท์อื่นๆนะครับ
ยามค่ำนะครับทำอาหารไปด้วย ชนครับ แก้วหน่อย เอาไป เอาไป มาแล้วเชฟเรา มาแล้ว
บอลคู่ดึกระหว่าง liverpool พบคริสตัลพาเลซนะครับ ซึ่ง liverpool เปิดบ้านรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วนะครับ มานัดนี้นะครับ ลูกที่สองนะครับ นะครับบอลมาครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ยิงเข้าไปนะครับโอ้โหวิ่งถอดเสื้อมาเลยครับ ครับ ลูกที่สามนะครับผม อือหือนาบีเกต้าครับซัดระยะไกลนะครับ สุดยอดครับผม นัดนี้ liverpool นะครับเก็บชัยชนะนะครับ คว้าสามแต้มมาได้สำเร็จนะครับผมสุดยอดเลยครับ จากคืนนี้นะครับลิเวอร์พูล เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สามศูนย์ นะครับ ก็บรรยากาศ ที่จะฉลองก็จะประมาณนี้นะครับผม วันนี้ลิเวอร์พูลสุดยอดมากนะครับชนะ สามศูนย์ ประตูแรกจากมาเน่นะครับประตูที่สองซาร่าและประตูที่สามเกต้านะครับ แน่นอนจริงๆครับสามแต้มครับวันนี้ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีหนึ่งกับตีสองนะครับ ติดธงหน่อยนะครับ ก็ คืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับบ๊ายบายครับ ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ เก็บภาพมาฝากนะครับ เช้านี้ร่มรื่นนะครับ มีเชฟเราประจำทริปนะครับ เช้านี้ก็ไข่ดาวแล้วก็เป็นฟรายไส้กรอกนะครับผม เมียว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  เมียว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  เมียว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  อือน่ารักจังเลยเหรอหืม เมียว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  เมียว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  เมียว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  ไม่กล้ามา เมียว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  เมียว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 มานี่เร็ว เมียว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  ขนมันสวยดีอ่ะ แต่เรียกแล้วมันเรียกแล้วไม่ยอมมา เมียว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  นี่ลูกมานี่นะเร็ว นี่นี่ลงมาอ่ะมาเนี่ยเอานี่อ่ะ เออกินไป กินลูกกินไป กินสิ
นี่อ่ะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่
ตรงนี้ก็เป็นส่วนของบริเวณคาเฟ่นะครับ ตรงนี้จะปรับอากาศนะครับ ติดแอร์ สามารถมานั่ง ตากแอร์เย็นๆได้นะครับ แล้วก็บริเวณที่ตกแต่งด้วยสวยงามนะครับ แล้วก็จัดสวนสวยนะครับผม ต้นไม้ร่มรื่นเลยนะครับ มาขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ